Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือเล่มหนึ่งที่จริงๆอ่านจบมาหลายสัปดาห์แล้วล่ะนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมารีวิวนะ วันนี้เลยขออนุญาตมารีวิวสักหนึ่งตอนนะครับ หนังสือชื่อว่า Makoto Marketing นะครับ หลักสูตรการตลาดแบบจริงใจสไตล์ญี่ปุ่นของดรกฤตินีพงษ์ธนเลิศหรืออาจารย์เกต อาจารย์เกตวดีนะครับ ผมติดตามผลงานของอาจารย์มาพอสมควรตั้งแต่เล่มแรกนะ ก็คือรีเนนไม่แน่ใจว่าเล่มแรกของอาจารย์หรือเปล่านะ แต่เป็นเล่มแรกที่ผมได้อ่านนะครับ แล้วก็มาเล่มนี้นะครับ เช่นเดิมนะ อ่านแล้วมันรู้สึก มีความสุข จะพูดว่าไงเดีย คือคือผมเนี่ยจะเรียกว่าแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่มาเปลี่ยนความคิดเกี่ยวข้องกับธุรกิจผมระดับหนึ่งเลยแหละ ไม่ใช่เฉพาะเล่มนี้นะเล่มตั้งแต่รีเนน เล่าเท้าความนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเล่มนี้นะ คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็ชอบอ่านพวกเคสธุรกิจ แต่ต้องยอมรับนะว่าหนังสือที่ผมอ่านส่วนใหญ่เป็นเคส ทางฟากตะวันตก ก็คืออเมริกายุโรปอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ผมอ่านหนังสือ Google หนังสือ Amazon ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย มันจะแนวแนวสตาร์ทอัพนะ แล้วสตาร์ทอัพเนี่ยมันเน้นการเติบโตอย่างรวดเร็ว อ่านแล้วทึ่งนะ อ่านแล้วมีมีไฟ อุ้ยอยากทำสตาร์ทอัพอยากจะทำธุรกิจที่มันมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ซึ่งก็ก็ดีก็ดี แต่พอมาอ่านหนังสือเรื่องรีเนนเนี่ยมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งบอกจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจแบบโอ้โหคนเป็นล้านเติบโตยิ่งใหญ่ แต่เราทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่คนที่เขาได้รับ สินค้าหรือบริการจากเราเนี่ยเขามีความสุขก็พอแล้ว ยิ่งมา Makoto Marketing เนี่ยก็สไตล์เดียวกันเลยอ่านแล้วเออให้ความรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันดีๆทำอะไรที่มันเจ๋งๆแล้วก็จุดเน้นอยู่ที่ลูกค้ามากกว่าจุดเน้นที่จะเป็นเรื่องของการขยายตัวอย่างยิ่งใหญ่รวดเร็วแต่ไม่ได้พูดว่าการขยายตัวจากยิ่งใหญ่รวดเร็วเป็นสิ่งที่แย่นะ มันก็มันมันมันไม่ใช่ either or นะแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงการขยายตัวเอากำไรเยอะๆอะไรเงี้ย อาจารย์เกตเขียน ลายเซ็นมาด้วยคือคือสั่งผ่านเพจไปนะครับเข้าใจว่าอาจารย์เขียนมาให้ทุกคนที่ ที่ซื้อหนังสือนะครับ จากความใส่ใจสู่ความสุขใจก็เป็นอะไรที่แบบใช่เลยนะครับ คราวนี้ในหนังสือมันเป็นประมาณไหน มันเป็น case study ที่ เป็น จะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับเป็นเป็นธุรกิจของญี่ปุ่นนะ แต่ผมชอบสไตล์อาจารย์เขียนนะ อาจารย์เริ่มต้นเขียนมาเหมือนกับเป็นเรื่องเล่าที่อาจารย์ไปเจอมาว่าอาจารย์สอนหนังสือมีคนมาถามเคสนู้นเคสนี้แต่แทนที่อาจารย์จะตอบมาเลยว่าทำหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ใช่อาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังบอกว่าเออเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเคสของญี่ปุ่นอันนี้ให้ฟังนะก็จะมีเคสเยอะแยะแล้วสุดท้ายเนี่ยที่ผมชอบนะคืออันนี้มันเป็น ความเป็นอาจารย์เนี่ยชัดเจนมากนะคือมีแบบฝึกหัดท้ายบท คือพอจบแล้วลองทำแบบฝึกหัดอันนี้สินะครับแล้วไม่ใช่แบบฝึกหัดทิ้งไว้เฉยๆนะ เป็นแบบ มีเฉลยด้วยอะแต่อาจารย์ก็พูดว่ามันไม่ใช่แปลว่าคำตอบต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคือเป็นแบบอื่นก็ได้ รีวิวยากเลยนะที่จะไม่ spoil ผมก็เลยขออนุญาตเป็นแบบนี้ ผมจะขออนุญาตเลือกมาแล้วกันนะครับเพราะว่าคงต้องมี spoil บ้างแหละเพราะมันมันเป็น story อ่ะมันก็คงต้องเล่านะครับเลือกมาสักสักเป็นตัวอย่างแล้วกันและที่เหลือเนี่ยให้ให้ลองไปอ่านเอาเองนะครับ เอาเรื่องแรกเลยผมผมอ่านอันนี้เป็นบทแรกผมอ่านก็ประทับใจเลยนะครับชื่อเรื่องว่าบริษัทรับจัดงานเทศกาลประจำเมืองที่สร้างรายได้จากการจับคู่นะ อาจารย์เกตเริ่มต้นนี้ก็บอกว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งเดินเข้ามาคุยนะครับวิชาพื้นฐานทางการตลาดเนี่ยนะครับก็บอกว่า เนี่ยเขาขายของแครงนะเป็นธุรกิจของเขานะครับก็บอกว่าของแครงเนี่ยเขาอยากที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จทำไงนะครับ อาจารย์เกตถามบอกว่าแล้วคองแครงเราเจ๋งตรงไหนก็บอกก็ก็ทำ homemade แล้วก็อร่อยอะไรประมาณนี้ก็บอกตอบเนี่ยยังตอบด้วยความที่ไม่ค่อยแน่ใจเลยนะ คราวนี้ อาจารย์เขาก็ถามลึกไปบอกว่าแล้วทำไมคนจะซื้อคองแครงเราอะทำไมเขาไม่ซื้อ คางกุ้งทอดหรือขาไก่กินแทนนะครับ ซึ่ง เด็กก็ตอบไม่ได้นะนิสิตคนนี้ก็ตอบไม่ได้ก็บอกก็เราขายของแครงทอดอะนะหรือว่าเขาควรปรับโลโก้ไหมปรับแบรนด์ไหมนะครับซึ่งก็จะมีแต่เรื่องของแข็งทอดเต็มไปหมดเลยเขาอาจารย์เก็บก็เป็นข้อที่ดีนะตั้งใจคิดธุรกิจแต่ว่าจะตอบคำถามนี้ก็เลยเล่าเรื่องบริษัทญี่ปุ่นให้ฟังบริษัทหนึ่งอ่า บริษัทอันนี้มีชื่อว่า โอมัตสึริเจแปนนะครับ คือมันเริ่มต้นอย่างนี้ก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีเทศกาลเยอะแยะใช่ไหมเขาบอกญี่ปุ่นก็มีงานเทศกาลเยอะเราเยอะมากด้วยนะครับเต็มไปหมดเลย นะเขาบอกว่ากันว่าปีหนึ่งเนี่ยมีงานเทศกาลที่จัดขึ้นทั่วญี่ปุ่นกว่า สามแสน งานนะ แล้วบางงานเนี่ยคนมาเที่ยวกันเป็นหลักแบบหลายแสนคนนะรายได้ให้ชุมชนเป็นหมื่นล้านเลยนะครับ คราวนี้เนี่ย ปกติเนี่ยไอ้งานเทศกาลหรือโอมัตสึริเนี่ยนะครับ ก็ทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยร่วมร่วมมือกันสนุกด้วยกันสนิทกันนะ ก็มีคนคนหนึ่งชื่อยูโกะคาโต้เนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบงานเทศกาลแบบนี้เพราะว่าชอบไปเที่ยวแล้วก็มีมีมีแรงกลับมาทำโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว เเธอทำงานอยู่ที่บริษัทอาหารนะครับ คราวนี้วันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อของคาโต้เนี่ยซึ่งเป็นกรรมการจัดงานเทศกาลประจำเมืองเนี่ยก็บอกให้คาโต้เนี่ยไปช่วยออกแบบโปสเตอร์และอุปกรณ์ตกแต่ง ประมาณว่าช่วยช่วยช่วยจัดงานนะครับ คราวนี้คาโต้ก็ไปทำคนในเมืองก็ชื่นชอบนะ เธอก็เลยเริ่มไปช่วยออกแบบโปสเตอร์แล้วก็ทำอุปกรณ์ในงานเทศกาลของเมืองแถวๆนั้นเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะ จนมาถึงปี สองพันสิบเอ็ด ถ้าใครจำปี สองพันสิบเอ็ด ได้ก็น่าจะจำได้นะครับว่าเป็นปีที่เกิด สึนามินะครับ คราวนี้ได้รับความเสียหายเยอะแต่ ห้า เดือนให้หลังสึนามิเนี่ยชาวเมืองอาโอโมริเนี่ยก็ยังจัดเทศกาลโคม เนบุตะขึ้นนะและคาโต้เองก็มีโอกาสได้ร่วมงานในปีนั้นนะครับแต่สิ่งที่คาโต้เห็นคืออะไรคือจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงมากนะครับแต่คนในเมืองก็ยังทำร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานนะถึงแม้ว่า มันจะมีจำนวนไม่เยอะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่ใกล้ชิดกันนะครับ คาโต้ได้เห็นภาพนั้นก็เลยคิดว่างานเทศกาลเนี่ยทำให้คนกลับมามีความสุขมีพลังนะ เขาก็เริ่มต้นต้นจากไอ้ความความสุขแบบเนี้ยนะครับ คาโต้ก็ไปสึงจากการที่เขาได้ไปช่วยงานเทศกาลมาเยอะเนี่ย เขาพบว่าไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่หรืองานเล็กเนี่ยปัญหาคล้ายๆกันคือขาดคนคนเข้ามาร่วมงานขาดเงินทุนจัดงานแบบเดิมทุกปีขาดความแปลกใหม่ คาโต้ก็เลยบอกเอางี้เริ่มต้นเขาอยากจะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยคึกคักด้วยงานเทศกาลให้ได้ เขาก็เลยตั้งบริษัทเลยนะครับโอมัตสึริเจแปนในปี สองพันสิบสี่ นะครับเป้าหมายไม่มีอะไรฮะเป้าหมายคืออยากทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับงานเทศกาลไม่ว่าจะเป็นแขกที่เข้าร่วมคนในท้องถิ่นบริษัทสปอนเซอร์มีความสุขนะอยากเห็นคนสนุกอ่ะอยากเห็นคนร่าเริงกับงานเทศกาลนะครับ ถามว่าโอ้ถ้างั้นคาโต้ต้องรวยมาแน่นอนเลยพ่อแม่ต้องมีเงินเยอะแยะเลยบอกว่าไม่ใช่เลยครับ พ่อคาโต้เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาแม่เป็นแม่บ้านนะครับ เขาเอาเงินเก็บประมาณสัก สามแสน มาเป็นทุนเริ่มต้นพนักงานมีคนเดียวคือตัวเธอเองนะ สามแสน สำหรับญี่ปุ่นเนี่ยต้องเรียกว่าไม่ไม่เยอะเลยจริงๆสำหรับคนไทยเองเนี่ย สามแสน หลายๆคนก็อยู่ในสถานะที่ที่ทำได้นะ คราวนี้เขาทำยังไงครับเขาพบแบบนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วมีบริษัทเอกชนหลายแห่งเลยเนี่ยอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์งานเทศกาลนะเพราะว่าอะไรเพราะว่างานเทศกาลเนี่ยมันมีคนเข้าร่วมเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะ โอกาสที่จะได้รับ การประชาสัมพันธ์บริษัทก็ดีนะครับมันก็มันก็มีแต่ว่าบริษัทพวกนี้ก็ไม่ได้รู้ว่างานเทศกาลมันอยู่ที่ไหนจัดเมื่อไหร่และจุดเด่นยังไงนะ อีกฟากนึงนะคือผู้จัดงานก็อยากได้เงินอยากได้เงินอยากขาดแรงงานขาดไอเดียอะไรเงี้ยเขาเลยทำเป็นคล้ายๆแพลตฟอร์มอ่ะ คือทำให้สองฝั่งนี้มาเจอกัน แล้วเธอเป็นบริษัทที่ปรึกษานะรับทำอีเวนต์เลยแต่ก่อนเคยช่วยทำโปสเตอร์อะไรนี่รับทำอีเวนต์เลยนะ สิ่งที่เธอทำได้นะเขาบอกว่ามีเทศกาลฮาโลวีนในเมืองหนึ่งเนี่ยปกติมีคนมาแค่พันคนเลย ปรากฏว่าคาโต้คิดกิจกรรมอะไรเต็มไปหมดเนี่ยเดินพาเหรดเล่นเกมโฆษณาเนี่ยทำให้มีคนเข้าร่วมงานมากถึงสิบหกเท่านะสิบหกเท่าก็ประสบความสำเร็จนะครับ คือ ไม่ว่างานอะไรในในหนังสือก็เล่าให้ฟังนะคาโต้ก็เริ่มเข้าไป แล้วพอเริ่มทำแบบนี้เนี่ยก็เริ่มจะ ทำเป็นแพลตฟอร์มก็เริ่มประสบความสำเร็จนะครับ เขาบอกว่ามีอยู่งานอันหนึ่งนะที่ผู้ประสบงานมักจะมีปัญหาก็คือเรื่องเข้มงวดนะเรื่องความปลอดภัยเขาต้องจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัย แต่ค่าแรงมันสูงเนี่ยนะจะทำยังไงที่จะบริษัทของคาโต้จะมาช่วยได้เนี่ยเขาก็เริ่มไปหาสปอนเซอร์บริษัทเอกชนนะ เขาก็ไปพบ สอง บริษัทที่คิดว่าเหมาะกับงานเทศกาลนี้นะครับในในในเรื่องราวก็มีเรื่องราวของ สอง บริษัทนี้ผมเว้นไว้แล้วกันนะครับ ก็เลยเขาก็เลยมาเป็นสปอนเซอร์มีสปอนเซอร์เขาก็มีเงินเข้ามาผู้จัดก็ไม่ขาดทุนนะครับ แล้วคนที่มาเป็นสปอนเซอร์เนี่ยก็ได้รับ brand awareness ไปคนก็ซื้อของคนก็สนใจเยอะแยะมากมายนะครับ เขาทำลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยก็เลยไปเปิดแพลตฟอร์มชื่อว่า Omatsuri Japan Leader สำหรับผู้จัดงานทั่วประเทศเลย คอนเซปต์เป็นแบบนี้คือเมืองต่างๆเนี่ยต้องเช่าอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเนี่ย เขาบอกตอนนี้ทุกคนเช่าอุปกรณ์จัดงานเต็นท์ผ้าใบจากแพลตฟอร์มนี้ได้เลย สมมุติว่าเมืองนี้ใช้อุปกรณ์อันนี้แล้วก็ปล่อยให้เมืองอื่นเช่าต่อก็ได้นะคือมีมีอุปกรณ์แล้วทิ้งไว้เฉยๆทำไมใช่ไหมแทนที่จะใช้จะใช้ปีละครั้งสมมุติว่าซื้ออุปกรณ์มาก็ไปปล่อยให้ที่อื่นเช่าต่อหรือแม้กระทั่งพนักงานรักษาความปลอดภัยอะครับทำให้มีส่วนลดพิเศษ เพราะเขาเข้ามาแล้วเขาได้ได้ได้ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับ ทำ template โปสเตอร์เลยนะถ้าใครจะทำโปสเตอร์ทำไม่เก่งเนี่ยคล้ายๆ Canva ที่หลายคนคงเคยทำนะผมก็ใช้อยู่นะไอ้หน้าปกพอดแคสต์หลาย episode ผมก็เป็นแบบนี้นะครับเขาบอกอัปโหลดรูปภาพพิมพ์รายละเอียดปุ๊บได้โปสเตอร์สวยๆไปทำเลยคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้จัดงานเข้ามาที่แพลตฟอร์มนี้มันแบบ one stop service อะ แต่ว่าไม่ใช่คาโต้ทำทุกอย่างเองนะก็มีคนอื่นที่อยากจะมาขายอยากที่จะมาช่วยในในหลายๆเรื่องนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จอะสรุปนะครับ คาโต้บอกว่าตอนที่เริ่มทำมาเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นธุรกิจหรือเปล่าอยากจะช่วยมากกว่านะครับแต่พอเริ่มทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีคนตอบ นะครับตอนนี้ก็เติบโตขึ้นมานะครับ ที่เล่ามาให้ฟังเนี่ย อาจารย์เกตก็มากลับมาคุยกับ ลูกศิษย์คนนี้นะบอกว่า บริษัทโอมัตสึริเจแปนต่างจากคองแคงทอดของเรายังไง ลูกศิษย์ก็บอกว่าขายของคนละอย่างครับ <laughs> ซึ่งอาจารย์เกตบอกแทบลมจับนะเขาทำธุรกิจไปทำไมเขาบอกว่าก็ช่วยทำให้เทศกาลอยู่รอดแล้วร้านของร้านคองแคงทอดล่ะเขาบอกว่าช่วยให้พี่ผมกับพี่สาวอยู่รอดครับ <laughs> ซึ่งซึ่งก็เป็นตอบกวนๆหน่อยนะ แต่ประเด็นคำถามคือน่าสนใจก็คือคองแคงทอดเราอะช่วยลูกค้าได้อย่างไรนะครับ คืออาจารย์เกตสรุป ข้อความที่ผมคิดว่าเป็นเป็นหัวใจของ ของ Makoto Marketing อะนะครับ บอกว่าธุรการเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ใช่การคิดว่าเราจะเติบโตหรือสร้างยอดขายอย่างไรแต่มาจากการแก้ไขปัญหาหรือช่วยเหลือลูกค้าบางอย่าง กรณีของ โอมัสริเจแปนเนี่ยคุณคาโต้เนี่ยเขาเห็นปัญหาด้านการบริหารจัดการจึงเข้าไปช่วยนะออกแบบหาสปอนเซอร์ทำเรื่องเครื่องเช่าอุปกรณ์จัดงานบริการใหม่ พอช่วยแล้วเดี๋ยวมันลูกค้ารักไงลูกค้าชอบไง ถ้าเราเริ่มต้นต้นบอกโอ้ฉันต้องยอดขายเท่านั้นเท่านี้เนี่ย เราจะทำธุรกิจแข่งกับคนอื่นลดแลกแจกแถมหั่นราคาทำสงครามราคา แต่หากเริ่มธุรกิจด้วยการเห็นปัญหาแก้ไขอย่างเต็มที่เนี่ยเราจะได้ทั้งกำไรและความรักจากลูกค้า ทิ้งท้ายแบบฝึกหัด คองแคงทอดจะช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าได้บ้างเออ แล้วมีแถมมีเฉลยด้วยนะบอกมีหลายไอเดียนะเช่นปัญหาคุณแม่ต้องซื้อขนมหลายอย่างเพื่อให้สมาชิกครอบครัวทุกคนเนี่ยทั้งคุณตาคุณยายและลูกกินได้อย่างอร่อยนะไอเดียธุรกิจคืออะไรสื่อสารว่าคองแคงเป็นขนมที่ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่หนึ่งถุงจบสยบทั้งบ้านอ่า หรือปัญหาคือคองแคงปัจจุบันหยิบแล้วมือเลอะเหนียวมือ ไอเดียธุรกิจอาจจะเป็นคิดคองแคงแบบใหม่ไม่เลอะมือหรือแถมที่หนีบคองแคงไปในแพคเกจจิ้ง หรือปัญหาคืองานยุ่งไม่มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจ ไอเดียธุรกิจคือชวนย้อนกลับไปคิดถึงวัยเด็ก ทำแพคเกจจิ้งให้ดูนะครับอะไรแบบนี้จะทำให้คนรู้เหมือนเหมือนเราดูไอ้มานะมานีชูใจใคร ถ้ารุ่นผมคงจำได้นะแต่ว่ารุ่นใหม่คงจำไม่ได้เพราะไม่เคยเรียนหรือหนังสืออ่านนอกเวลาอยู่กับกงอะไรเงี้ย คนก็จะ relate ได้ เนี่ย บทของอาจารย์เป็นแบบนี้ทั้งเล่มเลยเป็นแบบนี้ผมขออนุญาตอีกบทหนึ่งนี่ขนาดแบบพยายามจะเลือกมาแล้วนี่แบบโอ้โหบทเดียวนี่เกือบไปสิบนาทีแล้วน่าจะได้อีกสักบทหนึ่งนะครับแต่แต่ทั้งเล่มมันเป็นแบบนี้ผมอยากให้ลองไปซื้อหาอ่านเองนะครับ บทนี้เนี่ยเป็นชื่อแบรนด์กระเป๋าร้อยปีที่ไม่ทำการตลาดไม่ขายออนไลน์นะ เริ่มต้นบทบอกว่าไปเข้าร่วมโครงการหนึ่งของรัฐบาลนะผู้เข้าร่วมโครงการเป็นผู้ประกอบการที่มีสินค้ามีดีไซน์นะและอาจารย์เกตก็รับผิดชอบหน้าที่ให้คำแนะนำด้านการตลาดโดยรวมนะก็ไปเจอพี่ดานะเป็นผู้ผลิตสบู่สมุนไพรเจ้าหนึ่ง พอเจอกันพี่ดาก็มาคุยบอกว่า รับจ้างแบรนด์อื่นๆผลิตสบู่มาตลอดอยากทำแบรนด์ของตัวเองนะครับอาจารย์เกตก็ถามบอกว่าแล้วจุดแข็งของบริษัทพี่คืออะไรถนัดผลิตสบู่แบบไหน พี่ดาเนี่ยก็บอกว่าทำได้ทุกแบบเลยค่ะอาจารย์ขอให้สั่งมาเอากลิ่นไหนมีงบเท่าไหร่ทำได้หมดเลย บริษัทพี่ดาเนี่ยทำสบู่มา สามสิบ ปีละเชี่ยวชาญในการผลิตมากลูกค้าสั่งแบบไหนทำได้แบบนั้นนะครับแต่หากต้องมาทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยวิธีคิดจะต่างไปคำถามของอาจารย์เกตก็คือแล้วว่าแต่ตัวพี่ดาเองเนี่ยอยากเห็นหรือทำสบู่แบบไหนคะนะครับซึ่งพี่ดาก็นิ่งเงียบไปเลยแล้วก็ตอบว่ายังไม่รู้เลยนะครับ อาจารย์เกตก็เลยเอาบทความนี้มาให้พี่ดาอ่านซึ่งก็อยู่ในหนังสือเนี่ยนะครับ บทความก็เป็นชื่อของบริษัทแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าอิชิซาวะชินซาบุโร่ฮันปุนะครับเป็นร้านผลิตและจำหน่ายกระเป๋าผ้าแคนวาสก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะร้อยกว่าปีนะครับเกือบร้อยปีดีกว่าเอ๊ะไม่ใช่สิต้องร้อยกว่าปีนี่มัน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับอยู่ในเมืองเกียวโตเป็นแบรนด์ที่ทำกระเป๋า มามานานแล้วนะครับ จริงในช่วงแรกเนี่ยร้านทำกระเป๋าใส่เครื่องมือนะโดยใช้ผ้าแคนวาสซึ่งราคาไม่แพงและทนทาน นะครับแต่พอผ่านช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเนี่ยก็หันมาผลิตเป้ทหารแทนนะครับเพราะว่าก็เป็นอะไรที่เป็นที่ต้องการนะกระเป๋าใส่ของของกองทัพ มาจนล่วงเลยมาถึงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยคนญี่ปุ่นเริ่มเดินป่าปีนเขามากขึ้นนะครับ กระเป๋าอันนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นที่รู้จักโดยการออกแบบที่เรียบแต่ใช้งานง่ายและทนทาน ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อของบริษัทนี้เนี่ยมักปรากฏในหนังสือท่องเที่ยวของเกียวโตบ่อยๆนะครับ นิตยสารไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆก็บอกว่า นี่คือหนึ่งใน ห้าสิบ สิ่งที่ควรติดตัวไปเมื่อท่องเที่ยวเลยนะครับ คราวนี้ มันดังขนาดนี้เนี่ยแบรนด์เขาจะต้องแบบโหขยายใหญ่ใช่ไหมที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นบอกว่าถ้าเป็นฝั่งยุโรปฝั่งตะวันตกอเมริกานี่คงต้องเน้นการขยายออนลงออนไลน์อะไรเงี้ย เขาไม่ทำแบบนั้นเลยครับแบรนด์ยืนยันว่าจะไม่ขายกระเป๋าทางออนไลน์เพราะอะไรไหม เขาอยากให้ลูกค้ามาเห็นมาสัมผัสมาลองถือแล้วค่อยเลือกกระเป๋านะครับ ที่เจ๋งกว่านั้นนะครับคือเขาบอกว่า กระเป๋าแต่ละใบเนี่ยเย็บแบบแบบเต็มที่อ่ะประณีตมากนะครับ เอ่อคุณอิชิซาวะชินซาบุโระนะครับเป็นทายาทรุ่นสี่ของร้านเนี่ยบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยกระเป๋าส่วนใหญ่ใช้เส้นใยสังเคราะห์และใช้วัสดุที่ดูสวยงามแต่นั่นทำให้กระเป๋าแบรนด์นั้นๆดูสวยที่สุดตอนใหม่ๆใช้ผ่านไปจะยิ่งเก่ายิ่งโทรมแต่ว่าแบรนด์กระเป๋าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น คอนเซปต์นี้ชอบมากนะเขาบอกว่าเราอยากให้ลูกค้าใช้กระเป๋าใบโปรดได้นานๆโดยไม่เบื่อ นานนี้ไม่ใช่ปีสองปีนะเขาอยากให้ใช้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีผมอ่านตรงนี้แล้วผมได้คิดว่าเฮ้ยปกติเวลาคนออกแบบกระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดใช้นานก็เดี๋ยวยอดขายน้อยสิมันต้องให้ใช้แป๊บเดียวแล้วพอเจ๊งจะได้ซื้อเราใหม่ไงใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่แบรนด์นี้ครับ แบรนด์นี้ต้องการอะไรที่แบบ อยู่นานน่ะคือคือคุณใช้แล้วมีความสุขไม่ต้องมาซื้อเราบ่อยก็ได้นะแต่ในทางกลับกันเนี่ยคนที่ซื้อของแล้วมันอยู่ได้ทนนานเนี่ยนะเขาจะกลับมาซื้อเองอ่ะ เขาเล่ากันว่าฮะมันมีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยสั่งทำกระเป๋าจากบริษัทเนี้ย เพื่อนำไปใส่ ของเด็กทารกนะแล้วมอบให้คุณแม่เป็นของขวัญนะครับแล้วสื่อบอกว่าเนี่ยตอนนี้เป็นกระเป๋าคุณแม่นะแต่เด็กๆโตขึ้นมาก็ยังใช้กระเป๋าใบนี้ต่อเป็นกระเป๋าที่ส่งกันได้รุ่นแม่รุ่นลูกเลยแล้วไม่ล้าสมัยด้วย นี่การออกแบบเขาจะทำไงให้ไม่ล้าสมัยเขาบอกว่าต้องเรียบง่ายเลยไม่หวือหวาคือสามสิบปี ใช้ได้ตอนนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ความเรียบเนี่ยละเอียดทุกจุดนะผ่านการคิดมาแล้วนะครับแล้วมาจากความตั้งใจของช่างฝีมือร้านจริงๆเขาบอกเริ่มแต่เส้นด้ายเลย ด้ายที่เย็บกระเป๋าเนี่ยผ่านการย้อมแบบพิเศษเลย ใช้สีซึมซับเข้าไปด้านในสุดของเส้นใยเวลาผ่านไปก็ไม่ซีดนะหรือขั้นตอนการทอผ้าจากเส้นด้ายเนี่ยกะความหนาพอดีเลยผ้าต้องไม่นุ่มเกินไปไม่นิ่มเกินไปเพราะว่า กระเป๋าจะขาดง่ายแต่ก็ต้องไม่แข็งเกินไปไม่เช่นนั้นเนี่ย ไม่สามารถเย็บขึ้นรูปได้นะ ผ้าเองเคลือบสารกันน้ำอีกก็จะได้ไม่เลอะง่าย เขาบอกว่าวิธีการเย็บกระเป๋าก็แตกต่างนะ เวลาเย็บผ้าเข้าด้วยกันช่างจะเก็บปลายด้ายเข้าไว้ข้างในไม่ให้โผล่ออกมาทำให้กระเป๋าทนทานยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก สังเกตคือทุกทุกขั้นตอนเนี่ยมีความละเอียดถี่ถ้วนมากๆนะครับ ที่ชอบคืออย่างนี้เขาบอกว่าสินค้าที่ไม่ล้าสมัยเพราะช่างแต่ละคนจะเย็บกระเป๋าในแบบที่ตัวเองอยากเห็น ทางร้านไม่มีมีแบบตายตัวนะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นช่างแล้วคุณอยากจะถือกระเป๋าคุณอยากจะถือแบบไหนอ่ะช่างคิดเองออกแบบเองสนุกกับการเย็บได้เต็มที่กระเป๋าบางรุ่นอาจจะมีใบเดียวในโลกก็ได้คือโอ้โหคลาสสิกมากอ่ะคลาสสิกมาก เขาบอกว่าแบรนด์ไม่ได้คุมช่างให้ผลิตรุ่นไหนเท่าไหร่เลยครับ แบรนด์จึงไม่มีพวกคอลเลกชันฤดูกาลนี้ฤดูกาลนั้นไม่มีครับหรือไม่มีว่าอีกเอ่อวันนี้เดือนหน้าจะมีการเปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่ไม่มีครับ ที่สำคัญคือไม่ได้อยากดื้อดึงผลักดันยอดขายให้สูงขึ้นไม่กดดันให้ช่างเร่งเย็บกระเป๋าจนลืมใส่ใจรายละเอียดคืองานฝีมือแท้ๆเลยอะอารมณ์แบบนี้ นะครับเขาบอกว่าถ้าไปบีบว่าต้องเสร็จเท่านั้นเท่านี้เขาบอกกระเป๋ามันจะถูกใจลูกค้าได้ไง คลาสสิกไหมฮะ นี่นี่ไม่ได้แค่ตรงนี้นะเล่าต่ออีกนะ พื้นที่ฝั่งผลิตนะ เขาบอกว่าไม่ไม่ได้อยู่ไกลเลยห่างจากร้านไปแค่หนึ่งช่วงตึกนะ ทุกวันเนี่ยช่างเย็บจะผลัดกันมานั่งประจำที่ร้านเย็บกระเป๋าไปสังเกตลูกค้าไปคือลูกค้าก็เห็นช่างก็เห็นลูกค้านะครับ แถมทำงานเป็นพนักงานขายนะเพราะเขาก็เป็นคนเย็บเองนะต้องเรียกว่า คือคือทำทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า เอ่อคนผลิตเนี่ยเขาเจอลูกค้าใช่ป่ะเขาจะรู้เลยว่าลูกค้าแต่งตัวแบบไหนถือของแบบไหนเพราะฉะนั้นในกระเป๋าที่เขาจะใช้ลูกค้าจะใช้เนี่ยมันน่าจะเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นอกจากนี้ร้านเนี่ยเขาไม่ได้แค่ขายกระเป๋านะเขาบอกว่าคิดเผื่อถึงขั้นตอนการซ่อมกระเป๋าด้วยนะเพราะว่าลูกค้าใช้กระเป๋าไป สิบยี่สิบ ปีแล้วเกิดกระเป๋าขาดเนี่ยช่างจะมีเทคนิคในการเลาะกระเป๋าแบบไหนนะเขาบอกว่าต้องเลาะเป็นส่วนๆเพื่อเปลี่ยนบางชิ้นให้กับลูกค้าแปลว่าดีไซน์เนี่ย เอามาแบบเผื่อให้ซ่อมด้วยนะ คือพูดมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยท่านจะเห็นความใส่ใจมากๆนะเป็นอะไรที่ ที่ไม่ใช่ร้านกระเป๋าทั่วไปอ่ะเนี่ยผมเคสมันเป็นแต่แบบนี้ทั้งเล่มเลยอ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นถึงความรักของการทำธุรกิจแล้วมันก็เป็นการทำที่แบบ อย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าอะว่ามันไม่ใช่ว่ารีบๆขายรีบๆจบปิดดีลแล้วจะได้เอ่อ อะไรนะขายได้เยอะๆแล้วก็ไม่ต้องทนอะไรมากหรอกให้คนกลับมา ซื้อสินค้าใหม่ ไม่ใช่อารมณ์นั้นนะครับก็จึงไม่แปลกนะว่าแบรนด์นี้อยู่มาเป็นร้อยๆปีอะอยู่มาแบบ โอ้โหนานมากแล้วก็ที่เขาบอกว่าเขาไม่ขายออนไลน์เพราะเขาเชื่อว่ากระบวนการแบบนี้มันเป็นกระบวนการที่สำคัญนะ สุดท้ายเนี่ยอาจารย์เขาก็มีอาจารย์เกตก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆว่าเห็นไหมมันมี brand belief หรือจะเรียกว่า why ผมชอบคำนี้นะเป็นความเชื่อนะ เป็นเหตุผลที่แบรนด์ควรมีอยู่นะ กลับมาเนอะเมื่อกี้พี่ดาใช่ไหมที่มาถามว่าการทำสบู่เนี่ย ก็ถามพี่ดาบอกว่าสรุปฟังไอ้ไอ้อ่านเคสเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงนะครับ พี่ดาเขาก็เล่าบอกว่า เออเขาความเชื่อเขามีอยู่สามอย่าง A นะ คือพี่จะทำสบู่ก้อนเล็กๆที่ผสมสมุนไพร เช่นอัญชันพริก ตั้งชื่อเก๋ๆอย่างสไปซี่ต้มยำ น่าจะเป็นของฝากที่ดี B นะ พี่อยากเห็นแบรนด์ไทยไปไกลระดับโลกบ้าง บ้านเราเนี่ยมีคุณภาพดีมีวัฒนธรรมที่ดีแต่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเลย และ C นะ พี่จะไปซื้อวัตถุดิบผักออร์แกนิกจากชาวบ้านอยากสนับสนุนพวกเขาให้เขาอยู่ได้ ถามอาจารย์เกตถามบอกว่า สาม ประโยคนี้คิดว่าประโยคไหนคือ brand belief A B หรือ C คำตอบคือ B นะครับ คืออยากเห็นแบรนด์ไทยไปไกลระดับโลกของเรามีสุมีคุณภาพดี มีวัฒนธรรมที่ดี แต่ยังไม่เป็นที่รู้จักเลยนะอันนี้คือคือตัว B นะเป็น why นะเป็น brand belief นะครับ ส่วนตัว A เนี่ยเป็น what ก็คือทำสบู่ก้อนเล็กๆ คือทำอะไรใช่ไหมเป็นสินค้า ส่วนตัว C เนี่ยเป็น how นะครับ ไปซื้อวัตถุดิบที่ไหนยังไงนะครับเขาบอกว่าไอ้ what กับ how เนี่ยที่หลังจาก why นะครับ why ก็คือเราอยากทำเป็นแบรนด์ระดับโลก ประมาณนี้นะครับ แค่ สอง เรื่องนี่กินเวลาไป ยี่สิบ กว่านาที เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะ ผมค่อนข้างอินกับหนังสือเล่มนี้พอสมควรเลยนะครับ อยากให้ไปหาอ่านกันนะ ผมตอนที่ซื้อเนี่ยรู้สึกจะสั่งผ่านเพจนะครับ เพจอาจารย์เกตทุกคนคงทราบนะครับหรือเขียนว่าเกตวดีมรุมุระก็ได้นะครับ น่าจะเจอนะครับ แล้วก็ลองลองดูว่าเขาให้สั่งทางด้านไหนได้บ้างนะครับเอ่อไม่แน่ใจว่าจะมีวางจำหน่ายที่ร้านหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ทราบตอนที่สั่งเนี่ยรู้สึกจะไม่มีนะ รู้สึกจะไม่มีนะครับ anyway ลองลองสืบค้นดูนะครับ อาจารย์เกตก็น่าจะหาได้ หรือไปที่เว็บนี้ฮะ นี่เปิดเว็บให้เลยนะของ The Cloud นะ Facebook Read the Cloud R E A D แล้วก็ T H E C L O U D นะครับ เพื่อมีนะอยากให้อ่าน ส่วนตัวผมต่อยอดอีกนิดนึงทำไมผมถึงอินเรื่องพวกนี้ เพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกผมเปลี่ยนความคิดไปพอสมควรทีเดียวกับการทำธุรกิจต่างๆนะครับ แม้กระทั่งตอนระหว่างอ่านเนี่ยผมก็นึกถึงพอดแคสต์ Nopadol's Story ซึ่งจะเรียกว่าธุรกิจยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันเข้ามาในธีมอ่ะผมรู้สึกมันมีความสุขอ่ะที่จะได้ทำแล้วก็มีความสุขที่หลายๆท่านเนี่ยได้ประโยชน์จาก Nopadol's Story นะครับ ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นธุรกิจมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้มันมีความสุขแล้ว จากที่เคยคิดว่าโอ้ยอยากให้มีคนฟังเยอะแยะมากมาย จริงๆ ดีใจนะครับที่คนฟังเยอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่าจำนวนคนฟังคือ คนที่ได้ฟังอ่ะได้เอาเนื้อหาจาก Nopadol's Story เอาไปใช้ประโยชน์ เอาไปสร้างความสุข หรือเอาไปทำอะไรก็ตามที่มันดีกับชีวิตของท่านเนี่ยผมผมดีใจมากๆแล้วล่ะ ที่ได้ทำสิ่งนี้นะครับเนี่ยวันนี้ก็มาอัดเนี่ยสองทุ่มครึ่งนะ <laughs> นี่แอบแอบมาบ่นเล็กน้อยแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเพราะว่ากลางวันมันไม่มีเวลานะครับสองทุ่มครึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้องลงแล้วแต่ว่าก็ก็มันคุ้มค่าอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า ไม่ย้ำเตือนแล้วกันท่านฟังมาทุกทุกรอบแล้วนะครับขอให้ท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.